และถามว่าประโยชน์อะไรของโสดาบันไม่ต้องไปเกิดแล้วในอบายทุคติวินิบาตนรกครับ เป็นผู้ที่ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกับเนรเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ครับ นะครับ เพราะนั้นพระพุทธเจ้ารับประกัน แต่ถ้าต่ำกว่าโสดาบันนั้นยังอนิจจังครับยังไม่แน่นอน คติเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศครับบางคราวเอาโคนลง บางคราวเอาท่ามกลางลงบางคราวเอาปลายลง ไปนรกบ้างไปเทวดาบ้างไปมนุษย์บ้างไปนรกบ้างวนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ หาที่จบไม่ได้ ถ้าได้การเกิดจะได้การตายตามมาด้วยนะครับอย่าลืม อย่าไปคิดเรื่องเกิดอย่างเดียวครับถ้าเกิดแล้วจะตายครับมันมาคู่กันครับ และตายแล้วปัญหาคือมันไปนรกเสียส่วนมากครับปัญหาคือตรงนี้ นานๆจะได้มนุษย์ทีนานๆจะได้เทวดาทีแต่ตายจากเทวดาก็ลงนรกตายจากมนุษย์ก็ลงนรกต่อครับนี่คือความจริงที่พุทธเจ้าตรัสไว้ครับ นั้นส่วนใหญ่ที่เราคิดกันเองว่าเอ้ยเราทำบุญสุนทานเราอย่างนั้นอย่างนี้เราคงได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาไอ้นี่คิดเองครับ พอด้วยสัพพัญญูของพุทธเจ้ามองไปแล้วบัญญัติออกมาเนี่ยโอ้โห โอกาสที่จะได้กลับมาเนี่ย นิดเดียวครับน้อยมาก เทียบกันแทบไม่ได้ เพราะนั้นเป็นหน้าที่ของเราครับที่ต้องได้โสดาบันให้ได้ครับชาตินี้ครับ